บ้า สู้ฝนดีจริงๆครับ ไบโอชา ดูครับ ปอง ยังพ่นไฟออกไปเลยครับฝนก็ตกจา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 ก หยดป๊อป ตับอยู่นะครับ เดี๋ยวออกมาถ่ายข้างนอกครับ แป๊บเดียวนะครับเพราะฝนตก ดูดิครับสู้ฝนดีเหลือเกิน เห็นเปลวไฟด้านบนไหมครับ ยังสู้กับสายฝนได้ แม่เจ้าโวย เปียกเปียกเปียกครับเปียกโอเคครับ เปลวไฟครับเห็นไหมครับ ฝนตกฝนหยดลงมาเปลวไฟถ้าได้เตาติดแล้วนะครับ สู้ฝนจริงๆครับไม่มีดับครับ